I heard about Irving.
สวัสดีครับผมคือ Good Night Gamer และนี่คือเกม
Tough break.
Resident Evil ห้า
Yes, but there will be other opportunities.
ครับ Chapter สองสาม part ที่ ห้า ครับ
Sheva to headquarters.
เชว่าเรียกศูนย์
This is headquarters. What's your situation?
There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshlands.
นี่ศูนย์รายงานสถานการณ์ด้วย เรากำลังไล่ตามเออร์วิงไปที่แท่นขุดเจาะน้ำมัน
We're rejoining Delta Team and heading there now.
Understood.
โอเค ตอนนี้เราเข้าร่วมกับทีมเดลต้าแล้ว
Uh, we got company.
เออ
They don't let up, do they?
เรามี เพื่อนวะ มา จัดการ
Do what you gotta do to stop them.
แก๊งเด็กแว้นอเมริกา
But don't get too trigger happy or the guns will overheat.
เด็กแว้น แอฟริกา
If that happens, we'll be an easy target till they cool down.
ยิง ระวังปืน overheat ยิง นั่นแหละ นั่นแหละ
Got some sharp curves up ahead.
เฮ้ย กด
Hold on tight.
โอเค ระวังปืน overheat นะ
This is Captain Stone, Delta Team.
ค่อยๆเลย
I just received word from H Q.
เฮ้ย
Based on the data you uploaded from that hard drive, most of the townspeople have been infected by parasites known as Las Plagas.
ยิง นั่นแหละ มึง โอเคทะลุไป
The data refers to the infected as Majini.
ซ้ายซ้าย
What does all this have to do with Ouroboros?
ทางซ้าย
You got me.
โอเคไปละ
They didn't say.
ไม่โดน
Looks like the only way we're getting answers is from Irving.
โอเคเรียบร้อย เฮ้ยโอเค เรียบร้อย เฮ้ย ทางซ้ายข้างบน ขวา โอเค ขวาโล่งเฮ้ย ทางซ้าย หล่นไปซะ นี่ มึง เฮ้ยทางซ้าย
It's gonna get bumpy! Hang on!
เฮ้ย กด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 โอเค เกาะได้อยู่เฮ้ย รถบรรทุก ยิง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 เข้าไป นั่นแหละ เยี่ยม ตาย เด็กแว้นเต็มไปหมดเลย พวกฉันเป็นคนดี <laughs> นี่ ทิปน้ำไม่อาบ นี่ ทิปน้ำไม่อาบเต็มเลย ยิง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 นั่นแหละ เรียบร้อย ทางขวา ยิง ยิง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 กระสุนไม่จำกัดเว้ย เฮ้ย ขวา ยิงนั่นแหละ
Got some sharp curves up ahead! Hold on tight!
เกาะไว้ เกาะไว้โอเค
We're under attack! There are too many of them to handle.
ทางซ้าย เล็ง เฮ้ย
Reinforcements are en route. Hold your position until they arrive.
ยิงไม่ได้ ไม่มีลม
Repeat, hold your position.
ยิงคนขับไม่ทัน ว่ะเฮ้ย
Let's pick up the pace!
ยิงยิงยิงนั่นแหละเรียบร้อย ยิงทางขวา ยิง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 
Ha! That won't even scratch the paint!
โยนระเบิดไฟก่อนเฮ้ย คนขับ คนขับตาย เรียบร้อย นั่นแหละเรียบร้อย ยิง
Ah, that's gonna affect the resale value.
ตายสิ วะ ไปให้พ้นอย่ามาอยู่ ใกล้ ไปไกลๆเอ้ยไม่โดนไม่โดน โอเค ซ้ายข้างหน้า ซ้าย ผิวเหลือเกินนะมึงเนี่ยฮะ เรียบร้อยข้างหน้า โอเค Checkpoint
What the?
อืม อยู่กันเป็นขโยงเลย
There's no getting past that truck unless you two do something about it!
นะ เอ้ย ยิงยิง ถังน้ำมันยิงซะ ตายสิวะ ตายตายซะหมด โอเคไปต่อ
Nice!
เยี่ยม แม่งขวางสะพานไว้ ทางไหน ทางขวา ยิง ยิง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  ยิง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  ยิงกันยิงยิง
He's trying to ram us into the river! Do something!
มันจะชนเรา เฮ้ยมันเปลี่ยนมาลงแม่น้ำนั่นแหละเรียบร้อยระเบิดละ ฝั่งขวาได้ยิน ไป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 ตายหมด ฝั่งขวา ยิงนั่นแหละยิง เยี่ยม โอเค cutscene ฉากไล่ล่า ยิงแบบไม่ต้องกลัวกระสุนหมดครับ แม่งก็ยิงไม่โดนเนาะ สะพานขาดเกาะไว้นะ เร่งเครื่อง ฮอเรียบร้อยข้ามไปแล้ว จริงๆมันมันไม่น่าจะเหาะได้นะ มันไม่น่าจะเหาะได้นะ แต่ยังว่าแหละเพิร์กพระเอก ดู cutscene ไป หน่วย บี เอส เอ ว่ะ
What could have done this?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่มีใครรอดครับ จอด ไปเช็คดูดิ แผ่นดินไหว ไม่ใช่ละ โดนเหยียบเรียบร้อย ไอ้ยักษ์ ก็ยังกดตามมาในบ้านตา เฮ้ยหลบหลบสองคนนี้หลบ ไม่เอาศพ บี เอส เอ มาห้อย ปา ไม่เจอ ไม่เจอนะครับ เวลา ยังไงลง เฮ้ยรอดใต้ด่าน ไปไปไป แม่งไล่กวดมาแล้ว ขึ้นไปรถเร็ว มาคอมปืน เตรียมยิง มา
Take this, you ugly bastard!
กินนี่ไส้เวนเอ้ย มา ยิงยิงหัว ยิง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  ยิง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 นั่นแหละมา นั่นแหละไม่ต้องมากระทืบ ยิงยิงยิง โอเคมันมึนละ ยิงเข้าไป
Look! There's something coming out of it!
ตัวนั้น
We should try aiming at those!
มีบางอย่างออกมาจากตัวมัน จัดการซะโอเคยิงครับยิงปรสิตที่ ออกจากตัว
Something's blocking him! Watch out!
ยิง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 เฮ้ย จัดการตัวเสือก เฮ้ย มันชาร์จ จัดการตัวเสือก โอเคเรียบร้อย เฮ้ยหลบโอเค ยิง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 อย่าอย่าทุบ ยิงตัวเสือก ยิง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  อย่าอย่ามาทุบอย่ามาทืบ เรียบร้อย ปรสิตหลุดละ ทีนี้ต้องจัดการตัวใหญ่ ยิงเข้าไปรัวเข้าไป ไม่ต้องกลัวกระสุนหมด กดค้างได้เลย โอเคมันยังไม่ตาย มายิงหัว อย่ามากระทืบไม่ต้อง ยิงอีก ไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้องทุบ ยิงหัว ไม่ต้องกระทืบนั่นแหละ เฮ้ยได้ละ ปรสิตงอกมามาละสี่อันเลย เฮ้ยเกาะไว้ แม่งทุบ ยิงยิงยิงปรสิตเล็งที่ปรสิตมัน เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ ไม่ต้อง ยิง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 เข้าไป ยิงเข้าไป ยิงยิง โอเคหลุดไปแล้ว เฮ้ยยิงยิงยิง ไม่ต้องมาทุบ การตัวเสือกเฮ้ย โอเค แม่งง้างเต็มที่เลยเมื่อกี้ ยิงยิงยิงปรสิต เฮ้ยจับไว้ ยิงปรสิตยิงปรสิต นั่นแหละแตกหนึ่ง เหลืออีกหน่อย ยิงยิงยิง เฮ้ยหลบ หลบได้เว้ย หลบสักทีสิวะเฮ้ยเฮ้ยมันจะทุบไม่ต้องมาทุบ ตัวเสือก ตัวเสือกทางซ้ายเดี๋ยวจัดการตัวเสือกก่อน ยิง นั่นแหละ เคลียร์ซะ อัดเข้าไปไม่ต้องยั้ง โอเคมันยังไม่ตาย มา อีกนานไหมก่อนจะตายเนี่ยเฮ้ยหลบ โอเค ยิงหัว ไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบ ตัวเสือกจัดการมัน ไม่ต้องเลียนั่นแหละ โอเค ปรสิตงอกไหม โอเคงอกยิงปรสิตมัน ยิงยิงเฮ้ยมันทุบหลบ หลอกไว้ ยิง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  ยิงยิง เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จไม่ต้องมาชาร์จ โอเคเดี๋ยวคุณ overheat เฮ้ยกองไว้ หลบได้เลย เฮ้ยมันจะทุบ ไม่ต้องทุบตัวเสือกจัดการซะ โอเคเหลือสองหัว เหลือสองหัว ยิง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  ยิงเข้าไป เฮ้ย กองไว้โอเค อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จยิงหัวนั่นแหละไม่ต้องพูดไม่ต้องชาร์จ ยิงปรสิตเหมือนเดิม หลบ เฮ้ยยิงยิงยิงปรสิตนั่นแหละเรียบร้อย โผล่หัวมาสักที ตัวเสือกข้างบน จัดการซะยิงรัวเข้าไป รัวรัวนั่นแหละปรสิตแตก ชนะ เฮ้ย มาไม่ล้มขับรถ ตายครับ ด็อกแท็กว่ะ
Where are you, Josh?
อยู่ไหนเนี่ยจอช
Sheva, you don't have to do this.
เชฟว่า
You can still back out.
เธอไม่ต้องทำแบบนี้ ก็ได้เธอกลับไปได้นะแล้วคุณล่ะ
What about you?
I've got a personal stake in this.
A personal stake?
ผมมีคนต้องดูแล อะไร วะ
Chris, look around. We should both get the hell out of here.
ใช่ไหม แปลไม่รู้แปลถูกหรือเปล่าคริสดูนี่สิ
I'm not here just for the mission.
What are you talking about?
ผมไม่ได้มานี่ เพราะภารกิจ คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย
A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think.
ข้อมูลที่ผมได้มา
But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure.
อะไรวะ ตอนที่ผมเห็น Data จาก ทีมอัลฟา
Jill is still alive.
ผมมั่นใจ นั่นคือจิล จิลยังไม่ตาย
That woman in the data file.
ผู้หญิงที่อยู่ ในไฟล์น่ะเหรอ
Are you even sure it's the same person?
คุณแน่ใจนะว่าเป็นคนเดียวกัน
We were partners. I'm sure.
เราเป็น partner เป็นคู่หู ผมมั่นใจ
Wait!
เดี๋ยว
Wait!
เดี๋ยว
You're not going alone.
คุณจะไม่ไปไหนคนเดียว
Chris, wait!
คริส
I don't have much time.
เดี๋ยวก่อนสิ
I have to find her.
ผมไม่มีเวลาแล้ว ผมต้องตา มหาเธอ
I'm going with you.
ฉันจะไปด้วย
These are my people that are dying here.
Are you sure about this?
คนของฉันตายไปหลาย คน
A second ago, you were ready to cut and run.
คุณ แน่ใจเหรอ
I can't just turn my back and walk away.
วินาที ก่อนคุณยังจะหนีอยู่เลย
There are no more orders from here on in.
ฉันหันหลัง กลับแล้วเดินหนีไปไม่ได้หรอก
It's just us.
ไม่มีคำสั่งอีกแล้วหลังจากนี้
We are partners. To the end.
มีแค่เรา
Now let's get moving.
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน จนวันสุดท้าย ทีนี้ไปได้ละ
Copy that.
รับทราบครับ แปลผิดแปลถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับผม บางทีก็แปลไม่ทันนะ บางทีแปลออกแหละแต่ว่าแปลไม่ทันก็มี แล้วก็ลิ้นพันกัน โอเค จบ chapter ครับผม ได้ rank S ครับ เจอกัน chapter ถัดไปครับผม สวัสดีครับ